สวัสดีค่ะ พบกับรายการอีทมาลูอุ้ย
คือช่องไหนช่องมัน ไอช่องเอลี่ก็เอลี่เอลี่อะไรบ้าไป
ฉันเพิ่งตื่นแกก็ยังไม่ได้นอน
คือ
คือแกทำโซนอเมริกาฉันทำโซนอันเนี้ยวัดแขก
เออ
ฉันเลยจะชวนแกมากินอาหารเช้าแบบสไตล์สายฝอรักสุขภาพ
อาหารเช้าคือกินเผ็ดพริกยำ
จะบอกให้ฟังว่าร้านเนี้ยสั่งยากมากพี่เอิร์กนานๆทีจะกดสั่งได้เพราะว่าเขาสั่งเป็นรอบแล้วเขาถ้าสมมติเขาเปิด9
อืม อืม อืม
โมง9 โมงครึ่งเนี่ยเขาหมดแล้ว
เออ
ฉันเนี่ยต้องแบบขูดเลือดขูดเนื้อกว่าจะสั่งมาได้เลยนะ
อืม
ต้องแลกมาด้วยชีวิตวิญญาณฉันต้องแลกให้กับซาตานเพื่อสั่งอาหารร้านเนี้ย
เออ นางสาววันหลังไม่ต้องลุกกินง่ายๆไข่เจียวไข่ดาว
คือร้านผักฉ่ำคำหอมของพี่อูนไดมอนด์เกูรน
อืมพี่อ น
I just can't buy me, so you better run, run. Run, boy, run, run, boy, run, run, boy, run away.
Just one glass in, you're already on my mind. When it gets late, I always realize that I need you. Are you thinking about me too tonight? It's no secret.
คืออยากทานมาก
เออ
อีตัวที่มันเด่นๆดังๆใน TikTok อะที่ฉันเห็นบ่อยๆก็คือยำเส้นแก้ว
เออ
ฉันสั่งมาด้วยวันนี้
วันนี้
ใช่ผัดฟักทอง
อืม
แล้วก็ผัดบวบใส่ไข่ที่แบบไข่จุกๆเน้นๆรู้ไหมวิธีการทำของเขาหนึ่งอันนะคือเขาทำต่อกระทะต่อกระทะนะ
อืม รู้
มันเลยชัด
เขาเคยบอกในคลิป
อ๋อ
พี่อูนพี่อูน
คลิปไหนแต่ว่าวันนี้เรามีให้กินแล้วเพราะฉะนั้นเราเริ่มทานกันเลยดีกว่า
เออ อ่ามา
ดิฉันอยากได้แบบก๊อปแบบ pattern รายการอิสมารูอ่ะ
ได้คือถ้าไม่อายก็ได้เลย จริงๆไม่ได้ว่าถ้าไม่อายก็ได้คือก็ใช้เวลาคิดอยู่ใช้เวลาคิดนาน
ต้องเปิดยังไงนะเปิดด้วยเพลงที่ฮิตก่อนใช่ป่ะ
ใช่
ช่วงนี้ฮิตเพลงอะไรฮิตแน่แน่แน่ได้ไหม
ได้หมด
แล้วฉันจะแปลงเป็นยังไงฉันต้องแปลงเป็นยังไง
ต้องไอ้ต้องคิดเอง creative
ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่อย่างเงี้ย
เออได้ ได้หมดไม่มีผิด
ฮันแน่ต้องเป็นเกี่ยวกับตัวฉันเพราะแกชอบร้องเกี่ยวกับตัวแกฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน
เออ เออ อืม่
ต้องมีฟิลเตอร์ป่ะฟิลเตอร์หน้าบวมอะ
อันนี้เส้นจะบูดอะไรอีกนิดนึง คือถ้ายังคิดไปเรื่อยคือเส้นเน่า
ช่วยคิดหน่อย
เออแน่แน่ จบ
เดนเดนแน่
เออ
อะไรต่อ
เอาก็บอกชีวิตตัวเอง
ชีวิตแกผสมกับฉันมา
แน่แน่แน่สลบบาทแน่แน่
<laughs> ยังไงเช่น
เอา ลองกันเมื่อกี้ จ้า เริ่มเลยไหมล่ะ
คือขี้ห่วงเกินอะไรวะคือขี้ห่วงคอนเทนต์เกิน
คือมันลิขสิทธิ์จดลิขสิทธิ์
จดแกจดไว้ที่ไหน
ที่ประตูผี
ฉันไม่รู้ว่าเราจะชอบไหมนะวันนี้เพราะว่ามันเป็นอาหารมังสวิรัติ
คือดูแลวอาจจะไม่
อ้าว
เขาจะไม่กินผักเหรอ
อุ้ยงั้นกินเส้นกินอะไรได้ไหมล่ะเนี่ยลูก้ชิ้นอะไรอย่างงี้ได้ปะ
ได ลูกชิ้นผัก
ไม่ลองชิมร้านนี้ก่อนเผื่อแบบเป็นผักที่อร่อยแล้วเรา
เออ
เออ เริ่มเลย
อ่ะมา
ฉันเริ่มจากอะไรดีวะฉันเริ่มจากผักบวบดีกว่า
ได้เลยอันนี้ไม่ต้องบอกเริ่มใครเริ่มมัน
ไม่บอกนะจ๊ะว่าทานอะไรจ้ะมา
กินไม่เป็นอ่ะอันนั้นอ่ะ
กินไข่กินน้ำกินอะไร แกกินอะไร
อืม เผ็ดเปรี้ยว อร่อยนะ
อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะแต่อยากได้น้ำปลา
เออเอา อร่อยมันต้องอร่อยแบบครบเครื่องอืม
จริงเหรอแต่ว่าก็นัวแล้วนะไม่คือฉันกินติดเค็มอ่ะ
อ๋อคือรสชาติเขาจะบอกว่าอย่างนี้เป็นรสชาติแบบกลางๆหรือเปล่าแต่ก็ไม่กลางนะยำเผ็ดจ้ะ
ผักบวบอร่อยมาก
อืม
ฟักทองดีกว่า ไข่เน้นๆตอนเช้าต้องกินอาหารแบบนี้นะคะ อร่อย
อืม
ตอนเด็กๆเคยเป็นปะ
อะไร
เราทำตามรายการแกไงเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยกินผัดฟักทองไม่เป็น
อืม เคยแต่เรื่องเป็นยังไงไหม
เล่าให้ฟังหน่อย
ติดตามช่องเอ็มมาละอวย เรื่องที่ขยายจะเป็นติดตามช่องมันอ้วยแต่หัวข้อเล่าได้ อืม
ตอนเด็กเคยเป็นไหมแบบไม่กินผักเลย
เฮ้ยทำไมอย่างนั้น
เล่าให้ฟังหน่อย
คือตอนเด็กเนี่ยเราก็จะไม่ชอบกินผักใช่ปะ ใครอยากฟังเรื่องเต็มช่องเอ็มมาละอวย
คือห่วงเกิน
อืมอร่อยมาก
จริงเหรอฉันต้องชิมละยำเส้นแก้วในตำนานมันต้อง
คือคนเขารีวิวกันว่าเปรี้ยวแต่ฉันว่า
ค่ะ บอกว่าไง
ก็เปรี้ยวแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะ
คือกลมกล่อมเหรอคือชีไม่ใส่ผงชูรส
เปรี้ยวนำ แต่เขาใส่ปลาร้านี่ฮะ
อ๋อเหรอ
อืมไม่รู้ว่าอ้าว คือเปรี้ยวนำแต่มันมีเผ็ดมีอะไร
อร่อย
อืม
มันเหมือนยำแบบโบราณสมัยก่อนมะ
มันจะมันเส้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ยำทั่วๆแต่ว่าอร่อย
เห็ดเหิดกรอบมาเลยนะไม่มีแบบว่าการนิ่มอันนี้มันจะเป็นลาบนะ
อุ้ยพี่ออมต้องชอบแน่เลยอ่ะเนี่ย
ไม่เป็น
อ้าวจบ
อันนี้ลาบเห็ดหรือเปล่าไม่รู้ว่าพูดชื่อมั่วๆอืมถ้ามีหมูย่างนะ
ทานลาบเห็ด ค่ะ
อร่อยเลย
ต้องมีหมูย่างเนาะ
อืม
ตอนเด็กเคยเป็นไหมกินอะไรก็ต้องมีหมูย่างอ่ะ
เคย
เล่าให้ฟังหน่อย
เรื่องเต็มๆอ่ะมันยาว อีมารู้ว่าดีกว่า
ห่วงเกินฮะ
แก รสชาติเนี่ยถ้าใส่หมูอ่ะคอหมูอ่ะ
คิดถึงตอนไปเล่นน้ำตกอ่ะ
คือจะบอกว่าปกติแล้วอะผัดเห็ดถ้าผัดไม่ดีอ่ะไอ้พวกอะไรพวกเนี้ยถ้าใช้เห็ดอ่ะมันจะเห็ดมันจะไม่ซึมเข้าไปใน
ใช่ไม่ค่อยมือเขาเป็นเห็ด
แต่อันเนี้ยมันเผ็ด อร่อยอร่อย
อร่อย
อืมอร่อยมาก
หล่อนเคยอยากเป็นวีแกนไหม
อืม
ทำไมอ่ะ
ก็หมูกรอบอ่ะ เคยลองไปแล้วอ่ะ
ไหนลองชิมลูกชิ้นดิอันนี้เป็นลูกชิ้นน่าจะเป็นลูกชิ้นแบบผักปะ
อืม เหมือนลูกชิ้นหมูอ่ะ
เด้งมาก ลูกชิ้นเห็ดเด้งกรอบอร่อยมาก
อร่อย อืมพูดถึงว่าถ้าฉันเป็นคนกินมันฉันคงชอบนะ
เนาะมันเหมือนอาหารคนเลยอ่ะ
แล้วเขาเป็นมังกินอาหารอะไร
เออมึงกินดูน่ากินว่ะ
อืม
เป็นไง
ไม่เปรี้ยวเท่านี้
รสชาติเดียวกันปะสองยำ
คล้ายแต่ไม่ได้เหมือน
อันนี้เป็นไง
อันนี้ไม่เหมือนเลยอันนี้เปรี้ยวมากแล้วก็เผ็ดแต่อันนี้เป็นแบบบอกไม่ถูก อืมอาจจะเป็นปลาร้าไม่ปลาร้าหรือเปล่า
อ๋ออ่ะต้มจับฉ่าย ผักเน้นๆเลยอ่ะ แปลกไม่เคยกินต้มจับฉ่ายรสชาตินี้ ตัวว่ามัน
เป็นยังไง
เปรี้ยวนำไปหน่อยแล้วก็
เปรี้ยวอ่ะ
ใสๆหรือว่ามันเป็นอาหารของแบบมังที่แบบว่าเครื่องปรุงมันแบบเข้าใจปะต้มจับฉ่ายมันต้องมีมันข้างบนปะ
มันหมูเนาะ
เออถ้าแบบนี้แหละไม่ได้เปรี้ยวขนาดนั้น พอดี
เออ
อ่ะ
ข้าวตุ๋นลองชิมดิ
ข้าวตุ๋นฟูคอร์ดไข่เค็ม
มีเห็ดมีไข่เค็ม
แล้วมีข้าวที่ตุ๋นมาแล้ว
หอมพริกไทย
เหมือนข้าวตุ๋นพริกไทยอะไรประมาณนั้นอะหอมหอมดีอะ อันนี้จะว่าเหมาะสำหรับคนป่วยแล้วคนสวยกินได้ปะ
นะ
เล่าให้ฟังหน่อย
ทุกอย่างอร่อยหมดเลย
ติดที่
ถ้าใส่หมูเพิ่มอร่อยไปอีก
จบ คือพี่ชอบติดกินหมูทานหมูทานอร่อยติดอร่อยอะ แต่ว่าไม่ผิดพลาดนะ
อร่อยกินมันเพลิน
ล่าสุดที่เราไปกินเจกับพี่นัทมาอร่อยไหมเป็นยังไง
อร่อยทุกร้านเลย
หรอมันเหมือนเนื้อสัตว์จริงๆไหม
เหมือนมาก
หล่อนว่าคนกินเจอะที่แบบต้องทำของให้เหมือนเนื้อสัตว์อะคือเขาละทิ้งได้ยัง
ไม่คือพี่นัทบอกว่าเขาดัดแปลงให้มันกินง่ายขึ้น
หรอผมชอบแบบฟักทองที่สุดตอนเนี้ย
ออกหวานเนาะแต่ไม่หวานมากนะ
คือพี่ออมชอบแน่
เราไม่กินผักไง
ผมไม่กินผักเลย
ๆจบคนบ้านนี้ไม่กินผัก
รู้ไหมใครต้องชอบไปแน่พี่ฟ้าเพราะว่าชอบแนมผัก
พูด
นิสามณี
ถามได้สิ
อ่ะ
คือเราอะดังมากเลย
อืม
เราจะคิดจะขายคอนเทนต์ต่อใครไหม
ไม่
ทำไมอะ
เปลือง
หรอถ้ามันได้เงินแบบจำนวนเงินมูลค่าเยอะอะ
กี่บาท
แบบโอ้ยหลายร้อยล้านพันล้านเงี้ย
ก็ขาย
อ๋อ
แต่ก็เปลี่ยนชื่อรายการใหม่
ชื่อว่า
อีมาดูแอะ แล้วทำต่อคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือน เราไม่ลองกินเลยนะ
เออยังไม่ได้กินเลยเขาเรียกว่าอะไรแกงเห็ดแกงเปรอะโคกคลักมากปลาร้าฉ่ำๆแน่ๆฉันชอบกินมากนะ
แกงเห็ดปะเขาเรียกว่าไง
แกงเปรอะปะ
ไม่
แกงเห็ดเผ็ดกลาง
อร่อยอ่ะอร่อย
รู้แล้วจ้า
ในความอร่อยมีอะไรบ้างล่ะ
ตูไม่รู้ว่ามันเป็นน้ำกินอะไรแต่ว่ามันก็เหมือนใส่ปลาร้านั่นแหละ
น้ำไปยังไง
น้ำข้นมากข้นแบบข้นมากๆแบบดูนะ เห็นไหมคือมันข้นมากจริงๆแต่รสชาติถามว่าเหมือนทั่วๆไปไหมก็ยังมันบั่นทอนมันทดทอนมาลดทอนอะ
เพราะว่าแกงพวกนี้ส่วนมากเขาเน้นพวกชูรสไง
อ๋อร้านเขาไม่ใส่ชูรส
ใช่ร้านเขาแบบเพื่อสุขภาพมากๆ
ไม่ใช่ ฉันว่าวันนี้เราก็ดูมีสุขภาพที่ดีละ
ใช่
เสร็จจากนี้ไปกินอะไรต่อเออ
หมูกระทะ
จบ
healthy เลยอ่ะเดี๋ยวเขาเปิดร้านหนึ่ง ผักฉ่ำหมูหอม
วิรสอ่ะ
ให้เป็นแบบนี้แหละแต่มีหมู
น่าใส่อ่ะตัวข้อดีของเขาคือผักดูสดแล้วก็
แล้วก็เยอะนะ
ดู ถ้าจากที่เคยกินอาหารมังมารู้สึกว่าอร่อยแล้วก็ถูกปากเข้าถึงได้แล้วก็เยอะมากด้วยใช่จริงๆสั่งสองอย่างมากินก็คนเดียวก็ไม่หมดแล้วปะ
ใช่
เอาจริงๆปะก็ไม่ได้แพงสำหรับคนรักสุขภาพไปหาซื้อกินได้แต่มันยาก จะรักสุขภาพทีมันยากจัง
อืมเขาลองจะเปิดสาขาแล้ว
รอนะฮะทุกคนเราจะสุขภาพดีไปพร้อมกันฉันจะสั่งผัดฟักทองกินทุกวันเลย
สั่งทันไหม คือฉันไม่กินผักก็ยังให้ฉันกินผัก แต่ก็อร่อยเลย
กิน
คืออยากหั่นหมูย่างใส่ทุกเมนูในเนี้ยแต่รสชาติถึงนะเจสมัยเนี้ย
อืม
ก็รสชาติถึงแบบนี้เลยแกขนมจีนน้ำยา
อืมอืมอืม
โคตรเผ็ด เพื่อกินกับพี่นัทนะ
อืม
เผ็ดมาก เผ็ดจนงงว่าอันนี้ เจจริงไหม ก็ฝากร้านที่เราจะเปิด ผักของคำฉ่ำ
ผักฉ่ำหมูหอม
เออ
ไปไหนอะ
กินน้ำเผ็ด
คือก็มันบอกว่าตัวเองอะเป็นคนกินเผ็ดแต่พักหลังอะพอมันกินเผ็ดมันก็แบบมันหงุดหงิดง่ายมากเลยอะ
ฟังนะ กินเผ็ดก็ต้องกินน้ำชอบกินเผ็ดก็ต้องกินน้ำ
อ๋อเหรอฉันว่ามันก็ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นมันเผ็ดมากเลยเหรออาจจะไปกินโดนพริกหรือเปล่า
ไม่ช่วงหลังเนี่ยฉันเป็นคนกินเผ็ดไม่ค่อยเก่งแล้ว
อุ้ย New Generation เนาะเกิดจากอะไรเนี่ยอันนี้ต้องหาแล้วนะคะ
เอางี้
คือเป็นคนกินเผ็ดมากแล้วก็หายเป็นคนกินไม่เผ็ดแล้ว
คำตอบในช่องอิมมันอ้วยค่ะ ดูต่อไป
ห่วงเกิน
เอางี้จะทำแบบหลังได้ไหม
ฉันไปออกช่องก่อนฉันจะไม่พูดอะไรเลย
ที่ไม่ออกมาก็แทบจะไม่พูดค่ะ
พูดเยอะอยู่
ฟังนะเวลาเรากินก๋วยเตี๋ยวถ้ามันร้อนเราเอาน้ำใส่ใช่ป่ะ
น้ำแข็ง
แต่เดี๋ยวมันเผ็ดฉันขอเติมน้ำได้ไหม
เกี่ยว
ไม่ได้จืด
เผ็ดต้องใส่น้ำตาล
อ้าวถ้าเติมน้ำปุ๊บจืดเลย ลองไหมผักชะคำจืด
ลำลาปะ
ไม่น่าเลยเนาะ
จาก
เจ้าของช่อง
ไม่ได้ลำลาแบบนั้น
เอาอะไร
ลาคุณผู้ชม
ให้ทุกคนลองสั่งกันอร่อยเผ็ด
ใครชอบกินผักอ่ะ
กินแบบ
ใครชอบกินผักก็คือเป็นแฟนตัวยง
หรือใครชอบกินของแซ่บอยากให้ลองนะ
เดี๋ยวลองใครของแซ่บนี่คือลองเราไหม
ได้ แต่ไปลองนี้ง่ายกว่าเพราะเรายาก
อีฟจะรู้ว่า EP หน้าจะมีแฟนยัง
มีละ
confirm แล้วนะคะ
เราลาไปดิ
อะไรอ่ะ
เราว่าหรอไปแล้วเดี๋ยวฉันจะไปใช้ชีวิตต่อพี่เอิร์ธจะไปนอนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย love you
I just can't buy me, so you better run, run. Run, boy, run, run, boy, run, run, boy, run away.